สวัสดีจ้า ตุ๊กตาอุดรชาแนลเนาะจ้า มื้อนี้มารีวิวสตอรี่ลูกใหญ่จ้าพี่น้องจ้า รีวิวสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ ราคา 18,000 วอนเนาะจ้า เป็นเงินไทยก็ประมาณ 489 บาทเนาะจ้าพี่น้องจ้า 489 บาท 25 สตางค์เนาะจ้าพี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ส่ำกำปั้นเนาะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเนาะจ้า ว่ามัน รอบก่อนนี่ได้ลูกน้อยมา ถ้าเปรียบกับไซส์นี้คือเป็นลูกน้อยเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า โอ้โห แซ่บหลายพี่น้อง หวาน หวานอมเปรี้ยวจ้า แซ่บ ละลายในปากเลยจ้า ลูกใหญ่มาก ใหญ่คักพุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ มาเด้อจ้า มากินสตรอเบอรี่นำกัน ละลายในปากเลยพี่น้อง ข้อยสิหาเลือกกินหน่วยที่มันแบบ หน่วยที่มันสิมีแผลเนาะจ้า จ้า หน่วยบักใหญ่พี่น้องจ้า ค่ะจ้า คลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้ะ รีวิวสตรอเบอรี่อีกแล้ว ได้ไซส์ใหญ่มาเนาะจ้าเนาะ ก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้า จ้า กินยาคำก่อน เท่านี้ล่ะจ้า บ๊ายบายจ้า เบิ่งคลิปจบแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับตุ๊กตาอุดรชาแนลเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า